อยู่ด้วยกันสองคน อยู่ด้วยกันก็บ่ค่อยทะเลาะกันแล้วค่ะอันนี้บ่มีทะเลาะกัน
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
นอนลงนอนข้างแม่ก็ได้มา
ไปนอนไป
นอนลงนอนลงนอนลง
นอนนี่แหละใต้พัดลมนี่นอนปะ
เดี๋ยวแม่เปิดพัดลมให้นะแม่เปิดพัดลมให้
นอนลงดูดูดูนี่
ยังบ่แล้วเลยค่ะเนี่ยเตรียมของ เดินก็กระหืดกระหอบอยู่ มืดมืดบางก็มืดมืด เฮ้ยย่า หมดมุกเลยเนาะ
ว่าแม่มันกินเลยมอง
เบิดมุกแล้วเดี๋ยว
เอามันปลาหนึ่งปลาหยา
แล้วก็ทำสนุกต้องรีบมันต้องรีบ พี่น้องเอ้ยนางรู้ยาหยิบตาก่อนรอก่อนเด้อนี่ โอ้มืดหลายเนาะแม่เนาะไปได้จะเข้าไปหาเด้อ ของยาคลิปหนึ่งนะตอนนี้ได้900,000นั่นได้แม่
ก็นั่นสิ
ได้902,000เด้อพี่น้องเอ้ยเหลืออีกประมาณ เม็ดร้อนเอาพัดลมไง พี่น้องเห็นไหมเนี่ยนะพัดลม ตรงๆเลยค่ะเนี่ย ที่มาเห็นข้างล่างเนี่ย
มือ
มันมืดมือเพราะมันอยู่ใต้ลมนะคะ
เป็นอึมครึม
มันเป็นอึมครึมแต่มันบ่มีมัน
บ่อากาศมันมาแดดมันมาแดด
มันบ่แดดด้วยนะพี่น้อง น้องก็ไปเก็บผ้ามาค่ะ เหนื่อยหอบหอบหอบ ฟุกอ่ะ มันข้ามขั้นตอนไป ก็เลยต้องมาเหนื่อยไลฟ์สด แล้วก็ต้องขยันลงคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเด้อค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ บางทีผู้ปกครองเขาเดินมาเขารอลูกเขา รอลูกเขาหนังสื่อของอยู่นะใจในการทำคลิปต่อไปเด้อค่ะคนเราชีวิตคนเราเนาะ มันก็อยู่ด้วยความหวังเนาะความหวังหวังว่าพรุ่งนี้มันจะดีขึ้นดีขึ้น มีค่อยมีเวลาเนาะ ก็ให้มาดูย้อนหลังก็ได้ค่ะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ มาดูสัก 2-3 นาทีก็ได้ค่ะพูดแล้วก็พูดเลยเนาะที่ไหนได้เราสามารถที่จะเอาคลิปเก่าอะมาดัน ให้มียอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยพัดลมเท่าไรหรอก มีแต่ท่านนี่แหละค่ะร้อนร้อนร้อนเป็นคนเลือดร้อนมาแม่ เป็นคนเลือดร้อน
โลกร้อน
ของอยากคลิปหนึ่งนะตอนนี้ได้900,000นั่นได้แม่
ก็นั่นสิ
ได้902,000เด้อพี่น้องเอ้ยเหลืออีกประมาณ
ดำแม่ซักไว้
ร้อนหลายๆนะพี่น้องเอ้ยพัดลมเปิดไปพังสองตัว สองหรือสามตัวนั่นน่ะ มันจะเอาไปเนี่ยอยู่
อยู่หน้าบ้านจะยังอยู่ครัวสอง
บางทีแกทำงานเกินไปเรากลัวแกเป็นลมเนาะ แกก็ทำงานแบบลืมวัยตัวเองนะ เหงื่อก็เต็มเลยเนี่ยเหงื่อออก พี่น้องเห็นบ่นี่มีพัดลมนั่นด้วยเนี่ย พัดลมจออยู่คอยคนเดียวเลย ย่าเพิ่นแผ่พัดลมเพิ่นบอก ย่านี่แกเป็นช่างเย็บด้วยเด้ แกเย็บผงเย็บผ้าเย็บด้วยมือนะคนสมัยโบราณเนาะ จะเย็บด้วยมือเลยก็ได้เข้าบ้านเก็บผ้าก่อนเก็บผ้าก่อน มาเข้ามา บาท ทั้งหมดถุงนี้ก็ได้กำไรตั้งเกือบ30 บาทเลยค่ะเนี่ยถ้าขายหมดเนี่ย ขายเก็บผงเก็บผ้านะคะพี่น้อง ใช้ดีกว่า เราเป็นช่างของฉันเราเนี่ย เก้าอี้งามๆของ
มันถือผล
มันศาสตร์
จ้ะ
คนยังเช็ด มันก็จะเสี่ยงงี้แหละค่ะ เสี่ยงในการที่เด็กหยิบไปโดยไม่จ่ายเงินเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ จะไปกล่าวหาก็ไม่ได้กันแหละ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าหน่อยทำไมเอ้ย เห็นแวบๆ ยังไม่ผ่านเกณฑ์เขา ก็ต้องมานั่งไลฟ์สดทุกวันทุกวัน ไม่จะเอาเรี่ยวแรงไหนมาพูดทุกวัน ไม่รู้จะเอาคำไหนมาเล่า หมาแมวมันก็ร้องมันก็ต้องการจะพัดลมเนาะเนี่ยเปิดพัดลมให้หมาให้
มันถือพัดลมแล้วมันนอน
เปิดพัดลมก็นอน ช้าขยะอยู่ของใส่ของนี้
ดำและซักไว้
ก็ขยันทำคลิปไป ตอนนี้ก็สมองก็เริ่มตื้อแล้วค่ะไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ไม่รู้จะทำคลิปอะไรอะเนี่ย100 กว่าวิวนี่ใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาเป็นพันกว่าค่ะ พี่น้องลองเอาไปใช้ดูเด้ออันนี้เราก็ ฟังของยาคลิปหนึ่งนะตอนนี้ได้900,000นั่นแม่
ก็นั่นสิ
ได้902,000เด้อพี่น้องเอ้ยเหลืออีกประมาณเอาว่าท่านเล็กน้อยมันก็หยิบไปโดยไม่จ่ายเงินค่ะ เราก็มองว่าโอ้เด็กมันคงไม่รู้ <laughs> นี่แหละค่ะเป็นแม่ค้านะตลาด ขนมนี่ก็ซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่ๆค่ะก็ให้ยาแกมาช่วย ทักทายกันได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเนาะ ต้องใส่แว่นตาเด้อค่ะเนี่ย
ตัวอะไรสิ
ไปเด้อพี่น้องเอ้ย เหตุงาน ดูแลค่ะ เป็นเพื่อนกัน เป็นบ้าน บางทีไอ้น้องสาวแกก็มาคุยมาเล่นอยู่ทั้งวันเนี่ยก็แล้วต้องหาคนมาช่วยขายค่ะถ้างั้นเราก็ดูไม่ทันเนาะ ขายอยู่คนเดียว ขายขนมขายของเล่น
วันเสาร์นี่ที่จะไปรับใหม่เนาะ
ยังไม่ลาออกเขาให้ลาออก เดี๋ยวจะเข้าไปหาเด้อ ไป นี่ค่ะพี่น้อง
เป็นไรก็คือว่าใส่เก้าอี้
อยู่กับน้องหมาน้องแมวแค่นว่าเป็นเด็กโกดังทำไมก่อนเขาเราหาไม่ได้อ่ะนั่งเดี๋ยวนั่งเบิ้งยาหยิบพากันนะ เดี๋ยวจะไปเอาของใส่รถกันเด้อค่ะเนี่ย
โตโลด เขาบ่ได้แบก
หาอะไรทำแม่เก็บเกลือเก็บเส้นกันเพราะมันจะคำเนาะ
คนที่คำตรงนี้
เออโลกร้อนอากาศมันร้อนเนาะ
ไปอีกแล้ว
พูดยังไม่ถึง10 นาทีเลยหมดเลยนะคะเนี่ยเสียงหายเลยเนี่ย บาท ทั้งหมดถุงนี้ก็ได้กำไรตั้งเกือบ30 บาทเลยค่ะเนี่ยถ้าขายหมดเนี่ย ขายดี เม็ดร้อนเอาพัดลมไง พี่น้องเห็นไหมเนี่ยนะพัดลม พัดลมตรงๆเลยค่ะเนี่ย เกมาเล่าสู่กันฟังเลยแม่จะได้ฟังเราให้แม่ฟังนำพร้อมกัน เมื่อเช้านี่เขาไปดูในคลิป ที่เป็นพวกนี้ด้วยอย่างนี้นะ เด็กก็เยอะ ถ้าเฮา ยังมองเห็นอยู่อ่ะนั่งเบื้องยาเหยียบขาก่อนแล้วจะเอาของขึ้นรถกันเลยค่ะ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
มานอนลงนอนข้างแม่ก็ได้มา
ไปนอนไป
อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง
นอนนี่แหละใต้พัดลมนี่นอนมา
เดี๋ยวแม่เปิดพัดลมให้นะแม่เปิดพัดลมให้
นอนลงดูนี่
เม็ดร้อนเอาพัดลมไง พี่น้องเห็นไหมเนี่ยนะพัดลม ตรงๆเลยค่ะเนี่ย แล้วก็วิดีโอยาวก็ ขอให้วันหนึ่งอ่ะมีคลิปหนึ่งเลยค่ะเนี่ยก็ดึงพยายาม